ย่าราดไม่เกรงใจแล้วนะคะ โอเคน้ำน้อยน้ำมากแล้วแต่คนชอบนะคะ สวัสดีค่ะคุณย่าจะมาชวนทำก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บเครื่องในหมูนะคะ เครื่องในหมูก็มีไม่เยอะเนาะเดี๋ยวย่ามีอย่างอื่นเพิ่มอยู่แล้วมีหมูกรอบเพิ่มนะคะแล้วก็อันนี้เป็นกระเพาะหมูย่าล้างสะอาดแล้วนะคะข้างนอกข้างใน ล้างสะอาดแล้วแล้วก็ไส้หมูไส้อ่อนนะคะ แล้วก็ม้ามค่ะม้ามล้างแล้วนะคะแล้วก็ตับ ส่วนตับกับม้ามเนี่ยเราจะไว้ต้มที่หลังนะคะ ส่วนที่เราจะต้มก็คือ ต้มกระดูกข้อเป็นน้ำซุปก่อนแล้วก็ อันนี้เราก็ลวกน้ำร้อนแล้วก็ใส่ไปในนี้นะคะส่วนของน้ำซุปนะคะ เราก็จะมีเครื่องพะโล้ค่ะเครื่องพะโล้ นะคะแล้วก็ซีอิ๊วดำซอสฝาเขียวน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บ กระเทียมค่ะรสดีหมูผงชูรสแล้วก็พริกไทยเม็ดบุบุ แล้วก็ ลูกผักชีค่ะ แล้วก็ไข่ต้มนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะทำเป็นไข่พะโล้ตานีอะค่ะ ผ่าออกมามันก็จะไม่เหมือนไข่ในก๋วยจั๊บที่มันเป็นไม่ใช่ตานีอะค่ะแล้วก็ ทำก๋วยจั๊บนะคะก็ต้องมีเส้นก๋วยจั๊บนะคะมีเส้นก๋วยจั๊บต้มม้วนๆนะคะแล้วก็เส้นหมี่ค่ะ ถั่วงอกผักต่างๆที่เราชอบอะค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือต้มกันเลยค่ะ ค่ะใส่ลงไปเลยของพวกนี้ช้อนออกยากค่ะเราต้องใส่รวมกันไปในนี้อะค่ะเราได้ยกออกไปทีเดียวเวลาเขาเข้าที่แล้วเนาะ โป๊ยกั๊ก ส่วนไม้นี่เราใส่ในหม้อได้เลยเดี๋ยวเราหยิบออกได้ ย่าเอา เครื่องพะโล้ลงไปคั่วนิดนึงนะคะให้เขาหอมสักหน่อย น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปคั่วให้เขาเหลืองหน่อยเนาะ นี่นะคะเราจะได้สีน้ำตาลไหมเหมือนซีอิ๊วดำอะค่ะ แค่นี้แหละค่ะเดี๋ยวเราก็ใส่หม้อไปเลย เครื่องที่เราเตรียมไว้เราก็ใส่ไปเลยนะคะ นี่นะคะที่ย่าคั่วเมื่อกี้แล้วก็ย่าก็ตักน้ำใส่ไป กระบวยหนึ่งให้มัน ไปละลายน้ำตาลที่ย่าคั่วนะคะมันก็จะเป็นสีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ย่าก็เทกลับมาในหม้อแล้วก็ต้ม ต่อไปค่ะน้ำเดือดแล้วนะคะเรามาลวกกระเพาะก่อนค่ะลวกเอาคาวเอาเหม็นเอาสาบเขาออกก่อนนะคะ ค่ะเราลวกแค่นี้พอนะคะเอาแค่คาวเขาออกแล้วเราก็เอาไปต้มเลยเอาไปใส่หม้อก๋วยจั๊บเราเลยนะคะน้ำเราก็เดือดแล้วค่ะ ใส่ไปเลยแล้วก็ตุ๋นไปค่ะ ย่าตุ๋นเย็นนี้กินพรุ่งนี้เช้า แล้วก็กระดูกข้อ เราลวกน้ำซะหน่อย ใส่ลงไป ลวกเอาคาวเอาอะไรเขาออกสักหน่อยอะค่ะ กระดูกข้อ ใส่ลงไปเป็นน้ำซุปค่ะ แล้วตอนนี้ก็ ตุ๋นสบายใจไปเลยค่ะ ค่ะพอเราใส่กระดูกข้อไปแล้วใส่กระเพาะใส่ไส้ไปแล้วเราก็ปรุงรสไปในนี้เลยค่ะ ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำเอ้ยไม่ใช่ซีอิ๊วขาวค่ะย่าพูดผิด ซอสฝาเขียวค่ะ รสดี ผงชูรส แล้วก็น้ำตาลค่ะ เสร็จเรียบร้อยทีนี้เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเปื่อยค่ะ เราทำก๋วยจั๊บกันใช่ไหมคะเราก็ต้องมาทำเส้นก๋วยจั๊บ เส้นก๋วยจั๊บย่าเนี่ยมันเป็นเส้นเขาเรียกอะไรอะเส้นเก็บอะเส้นตากแห้งนะคะเราก็ต้องเอามาล้างก่อนว่าตากแห้งเนี่ย เขา ต้องมีขี้ผงแน่นอน เราก็ เตรียมที่เราเตรียมเอาแต่ว่าเราพอเราทานนะคะเราทานแค่ไหนสมาชิกเรามีแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้นนะคะ เราก็ทำประมาณนี้เดี๋ยวเราเอาไปล้างแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เส้นก๋วยจั๊บนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือย่าเทน้ำไปครึ่งถ้วยแบ่งเนี่ยค่ะแล้วก็ตักแป้งมันไปเนี่ย2 ช้อนกินข้าวเราเนี่ยค่ะตักไป2 ช้อนค่ะเดี๋ยวเราไปต้มเส้นก๋วยจั๊บกันเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆย่าก็จะล้างเส้นก๋วยจั๊บนะคะเอาขี้ผงออกแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เราทำเส้นม้วนกันนะคะ แล้วก็คนเขาค่ะ คนไปสักพักหนึ่งให้เขา อ่อนตัวแล้วก็ม้วนขึ้นมาเพราะว่าไม่อย่างนั้นเขาจะ เป็นปึกๆอยู่ข้างล่าง อันนี้มันเป็นเส้นติดบ้านนะคะเพราะว่า ปกติเราจะใช้เส้นที่มันเหมือนเส้นใหญ่อะไรก็ได้แต่ว่าช่วงนี้มันช่วงโควิดเนาะเราไม่ได้ออกบ้านบ่อยเราก็ต้องมีเขาเรียกอะไรอะของแห้งๆติดบ้านไว้เนาะ สะดวกการกินการอยู่ เส้นเราก็เริ่มม้วนแล้วนะคะ เนื่องด้วยว่าเส้นเราเนี่ยมันเป็นเส้นแข็งนะคะเส้นที่เขาเก็บเอาไว้เหมือนวุ้นเส้นต้องแช่น้ำก่อนอะไรประมาณนั้นอะ เพื่อนๆถ้าเกิดว่าไม่มีเส้นก๋วยจั๊บก็ใช้เส้นไอ้นี่ได้นะไอ้ ที่มันเป็นใสๆอะของฮ่องกงอะ นี่ เดี๋ยวพอเขาเปื่อยแล้วเรามาใส่แป้งมันกันค่ะ เส้นเราก็นุ่มดีแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเราเปื่อยกว่านี้นะคะเดี๋ยวพอเวลาเรายกลงหรือว่าเขาเย็นแล้วอ่ะมันจะเป็นขึ้นอืดแล้วก็ถ้าน้ำน้อยกว่านี้นะคะมันก็จะเป็นแค่นๆเวลาเราตักเส้นมันก็จะขาดใช่ไหมคะอันนี้เราเวลาเราจะตักเราก็จะตักเอาแต่เส้นเรามากินเนาะ ทีนี้ย่าก็จะใส่แป้งเลยค่ะ แป้งมันที่เราละลายไว้นะคะเราต้องคนก่อนนะคะเพราะว่าแป้งมันในน้ำเนี่ยไงเขาก็นอนก้น เราก็ค่อยๆใส่ไปนะคะเดี๋ยว ติดช้อน อุ้ย ค่อยๆใส่ไปนะคะเส้นเราจะไม่น้ำเราก็จะไม่ขาวๆนะคะแต่เพราะว่า เขาเป็นเส้นก๋วยจั๊บตากแห้งนะคะ ตากจนเหลืองแล้ว อันนี้คนโบราณเขาเรียกเส้นเปียกค่ะหมายถึงเปียกเหมือนเปียก สาคูเปียกอะไรอย่างนั้นที่จะเป็นน้ำนั่นนะใส่ได้อีกนิดนึงนะคะพอละ นี่นะคะเดี๋ยวรอเขาเดือดอีกทีก็ใช้ได้เลยถือว่าแป้งเขาสุก นี่ ที่น้ำมันยังอยู่เยอะอย่างนี้เพราะว่า เพื่อเรารักษาเส้นนะคะไม่ให้เส้นเราขาดแล้วเส้นเราก็จะสวยเราเอาทัพพีลงไปคนเมื่อไหร่ก็ได้ถ้ามันแค่นๆเราตักไปปุ๊บเส้นก็จะขาดไม่สวยเลยค่ะโอเคค่ะเพราะเราตุ๋นไว้ก็เปื่อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราตักเครื่องออกเลยค่ะ ตักเครื่องไว้ทิ้งเลยนะคะแล้วก็เอากระเพาะเราออก กระเพาะกับไส้เราอะค่ะออก เปื่อยยุ่ยแล้วเราก็เอาออกค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ตับไปพอตับสุกนะคะเราก็ ไม่มีอะไรละ เราก็ใส่ตับไปต้มเลยค่ะ เราทำแบบโบราณนะคะตับที่จะเป็นแข็งๆนะคะเราไม่ทำแบบ ตับลวกนิ่มๆนะคะ ต้มเดี๋ยวเขาสุกแล้วเราก็จะได้ ไปตักทานกันค่ะ ไส้ย่าก็เอามันๆออกไปแล้ว ไม่อยากกินมัน กระเพาะ ซี่เกียวพอเนาะ อันนี้ ย่าใช้ผักชีฝรั่งนะคะกับต้นหอมซอย เขาจะเข้ากันดีกับก๋วยจั๊บค่ะ อันนี้ไม่ว่ากันนะคะ ใครชอบน้อยชอบมาก กระเทียมเจียวค่ะ ย่าราดไม่เกรงใจแล้วนะคะ โอเคน้ำน้อยน้ำมากแล้วแต่คนชอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะก๋วยจั๊บเครื่องในหมูย่าก๋วยจั๊บหมู หรูหรามากหมูกรอบชาชู ตับลวก ม้ามกระเพาะครบเครื่องค่ะไส้อร่อยมากนะคะ ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆย่าฝากให้กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ย่าด้วยค่ะ